สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube นะครับสิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้ผมจะพาเพื่อน เอฟ ซี นะครับมา เบิ่งนะครับการให้อากาศเห็ดฟางนะครับ ซึ่งเพื่อน เอฟ ซี นะครับทางอุบลนะครับได้ สอบถามเข้ามานะครับว่าการให้อากาศนะครับเพราะว่าลมแห้ง ผมก็ได้แนะนำไปโดยการใส่ท่อนะครับ ใส่ท่อแล้วก็ฟางนะครับ ที่ไว้เฮ็ดผ่านมา แต่ทาง เอฟ ซี บอกว่าถ้าเฮาเปิดนะครับยังเปิดเนี่ยครับคือ นี่คือหัวแปลงนะครับเปิดแบบนี้นะครับเปิดไว้ การให้อากาศนี่ครับก็คือ เป็นการ ระบายอากาศเสียนะครับจากแปลง นะครับซึ่งแปลงเฮาจะ กว้างนะครับกว้างหรือว่ายาวขนาดไหนเฮาเบิ่งว่าความเหมาะสมนะครับแต่สำหรับการให้อากาศที่ดีที่สุดนะครับก็คือการเปิดหลังแปลงนะครับ เพื่อน เอฟ ซี เบิ่งเปิดหลังแปลงนี่ครับเปิดตลอดเลยครับยาวไปเลยครับเนี่ยเปิดตลอดไป ครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยเปิดตลอดตลอดนะครับ ครับเปิดตลอด ตลอดแปลงไปเลยนะครับเนี่ยให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่ง เพราะว่าหยังเพราะว่าไปให้เป็นการอ่าเอาอากาศดีเข้าไปนะครับประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับ ถ้าลมแห้งนะครับเพื่อน เอฟ ซี จากอุบลบอกว่าผมเปิด ผมเปิดหัวแปลงท้ายแปลงได้ไหมครับอ้าวได้จังสี่ก็ได้ครับเปิดไว้ ครับผม แล้วก็ไปเปิดด้านโน้นอีกครับไปเปิด ด้านท้ายแปลงนี่หัวแปลงไปเปิด พอบางคนนะครับ ก็คือบ่เป็นบ่เป็นอีหลีนะครับเนี่ยก็ต้อง สอบถามมาแล้วก็ว่าเขาจะให้อากาศแบบใด นะครับ ครับ นี่คือท้ายแปลงครับเปิด เขาก็ให้คือเก่าแหละครับ ใส่ดินทับไว้ เปิดไว้นะครับ แต่สำหรับ เกษตรกรเฮาหรือว่า เอฟ ซี เขาก็บอกว่ามันยุ่งยาก ยุ่งยากมากเลยครับ มันบ่มีอิหยังง่ายครับเพราะมันบ่มีอิหยังง่ายเพราะว่าทุกอย่างเฮาเฮ็ดการเกษตรเฮาต้องใส่ใจว่าเฮาเปิดให้อากาศเพราะหยังเพราะหนึ่งให้ระบายก๊าซนะครับที่ว่าเป็นของเสีย ออกมานะครับ แล้วมันจะเฮ็ดเฮาก็จะได้จับเม็ดนะครับจะได้จับเม็ดนะครับ ถ้าเฮาบ่ระบายอากาศนะครับความร้อนมันจะหลาย แล้วก็ก๊าซที่เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าก๊าซของเสียเฮานี่มันจะมีผลนะครับ ฉะนั้นแล้วเฮาเปิดระบายอากาศแล้วก็เฮาก็เบิ่งว่าแสบหูแสบตาบ่คืออากาศข้างในนี่มันให้มันแบบอยู่แบบสบายเย็นจังซี่นะครับ อ่าแล้วก็มีความ สามารถที่ว่า เอาก๊าซที่เสียออกแล้วเฮาก็จั่งปิดนะครับ แต่ถ้ามันลมแห้งมันแก้ปัญหาคือใส่ฟางคือผมว่าหรือว่าใส่ท่อ แต่ตัวนี้เพื่อน เอฟ ซี บอกว่าเปิดหัวแปลงท้ายแปลงได้ไหมได้ครับ แต่อย่าเปิดไว้แบบนี้ตลอดนะครับเปิดไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้เขาคายความร้อนออก นะครับให้เขาคายอากาศบ่ดีออกถ้าเปิดไว้แบบนี้ก็จะมีผลเห็ดก็จะแกรน เห็ดจะแกรนแปลงจะแห้งนะครับ แล้วก็บ่ออกดอกจักเทื่อเห็ดก็บ่ใหญ่จักเทื่อ ครับผมก็เป็นหยังเห็ดคือดอกน้อยๆบ่ใหญ่จักเทื่อ เพราะเห็ดมันต้องการความร้อนอบอ้าวความชื้น นะครับ ก็คล้ายๆว่าเห็ดจะออกเนี่ยก็คืออากาศต้องร้อนอบอ้าวนะครับก็ ก็คือจำลองมาจากธรรมชาตินะครับหลังจากนั้นผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงเราก็ปิดไว้ครับแค่นั้น แต่เพื่อน เอฟ ซี ก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมันยุ่งยากเบิดครับมันยุ่งยากเบิดครับถ้าเราคิดว่ามันยุ่งยากเหตุการณ์เกษตรแล้วหลังหลังจากนั้นค่อย ใส่ฟางนะครับคลุม นะครับ ใส่ฟางคลุมนะครับ นี่คือการเพาะแบบต้นทุนต่ำ แบบกองเตี้ยจะใส่ฟางหรือว่าใส่กากมันนะครับแต่ว่าเราต้อง ลงแห้งแน่ครับแต่ถ้าแบบโรงเรือนครับต้นทุนสูงแต่เราก็สะดวกในการดูแลบริหารจัดการก็คือเก็บง่าย เปิดให้อากาศก็ง่ายนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้เฮ็ดคลิปให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่ง เอาฟาง คลุม แล้วก็ อย่างเคสของผมผมจะใส่สแลน คลุมอีกรอบนึง ในกรณีที่แดดมันร้อนจัดถ้าแดดมันบ่ร้อนบ่มีปัญหา หรือว่าลมบ่แห้งเราก็ใส่ฟางคลุมแบบนี้เลยครับ แต่แก้ปัญหาเรื่องดอกฟอ ให้พยายามนะครับ เพาะในที่ร่มลำไรนะครับถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวนี่เราต้องเพาะกลางแจ้ง ถ้าหน้าร้อนนี่เพาะในร่มลำไรคือหมายความว่าในใต้ร่มไม้ ในใต้ร่มไม้นะถ้าซั่นก็ ใส่สแลนคลุมนะครับหรือว่าบางคนเขาจะ อ่ายกสแลนมา เฮ็ดสแลนอ่าภายใต้สแลนนะครับแบบว่าเขาเพาะเฮ็ดสแลนแบบคือเรือนโรงเพาะชำเลยจั่งซั้นก็จะเฮ็ดให้เห็ดนี่เย็นแล้วก็ดอกสวยบ่ฝ่อนำครับ ถ้าย้านมันฝ่อครับแก้ปัญหาง่ายๆก็ใส่ฟางให้หนาๆนำนะครับผม เนี่ยใส่ฟางให้หนาๆ เอาฟางตามท้องไร่ท้องนาเรานี่คลุมให้หนาๆครับ มันจะช่วยได้หลายครับถ้าเกิดว่า ความร้อนมาปะทะนะครับ มาปะทะกับเห็ดเราโดยตรง นะครับมาปะทะ คิดสภาพว่า ดอกเห็ดเนี่ย ฝ่อแน่นอนเพราะมัน พยางเฮากับเนี่ย ยิ่งโดนแบบนี้ยิ่งโดนแบบนี้นะ ฟอครับยังไงก็ฟอแล้วก็เปื่อยครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเฮาคลุมด้วยฟาง สังเกตว่าดอกเห็ดเนี่ยมันออกจากก้อนฟางหรือว่าออกจากตรงนะมันจะบ่มีปัญหานี่ครับผม คลุมฟางหนาๆนะครับ หลังจากคลุมฟางแล้วเราจังเอาสแลน ใส่สแลนนะครับคลุมอีกรอบหนึ่ง นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ การให้อากาศหัวท้ายนะครับ ครับผมจังไดก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับจะได้เข้าใจนะครับผมเฮ็ด คลิปนะครับให้เบิ่งว่าการให้อากาศหัวท้ายนะครับ เพื่อ อ่าให้เห็ดนะครับ บ่ฟอการฟอนี่คือความร้อนเขาหลายนะครับ เอฟ ซี ต้องเข้าใจแล้วบางคนอีกว่าเห็ดบ่จับเม็ดนะครับ นี่ก็ เอฟ ซี ว่าเห็ดบ่จับเม็ด แต่ใจเย็นๆนะครับเพิ่งตัดใยไปได้สามมื้อ อ่าเห็ดเนี่ยยังบ่ทันได้ จับเม็ดครับผม ต้องทิ้งช่วงให้เขาก่อนนะครับให้เขา สักระยะหนึ่ง พอลักษณะ เป็นแบบนี้เขาจะให้อากาศครับเป็นเม็ดนี่ครับ ออกในพื้นดินนะครับ รอบๆอ่า เปลือกมันสำปะหลังเฮาระยะนี้เฮาเริ่มให้อากาศนะครับ อย่างที่ผมว่าให้อย่าให้โดนแสงแดดแสงแดดนะครับเช้าหรือแลงนะครับ ครั้งละยี่สิบนาทีครับระบายออกนะครับเขาก็จะจับเม็ดนะครับ ครับผม จับเม็ด การให้น้ำก็ผมก็ได้แนะนำไปนะครับ อ่า ถ้าบ่จำเป็นนะครับ เขายังมีความชุ่มชื้นอยู่จังซี่ก็บ่ต้องให้ครับอย่าไปแตะเขาบางคนก็อยากจะไปพ่นไปพ่นให้มันเปียกไปหดให้มันเปียกมันโดนดอกเห็ดพวกนี้มันจะฟอครับ ต้องให้ดอกเห็ดใหญ่ซ้ำนิ้วโป้มือนี่ก่อนครับจังให้มัน ถ้าให้หลีกเลี่ยงบ่ได้อีหลีก็พ่นผ่านๆเป็นฝอยละออง หรือว่าหดด้านข้างแปลงนะครับ โรยน้ำข้างแปลงนะครับโรยน้ำข้างแปลงมันก็จะซอยได้ เราสังเกตเบิ่งครับถ้ามันบ่แห้งมากอย่าไปแตะครับถ้าซั่นเราจะเสียหายก็คือดอกเห็ดเฮาฟอนะครับ นี่ก็เป็น เอฟ ซี ก็สอบถามมานะครับ อ่าบางคนนะครับว่าตัดใยเนี่ยเฮาหดน้ำหลายบ่หดน้ำได้หลายเลยครับให้เปียกเลย ครับยิ่งหดแบบแปลงเนี่ยเฮาจะอาศัยประมาณ สิบสี่ สิบห้ามื้อยี่สิบมื้อนะครับเฮาจะเก็บเห็ดเขาอยู่ตลอด เฮาหดให้มันเปียกๆเลย อ่าสามคืนนะครับสี่มื้อนะครับหดให้เปียกน้ำเจงเล่งไปเลยครับหดให้เปียก หลังจากนั้นก็คลุมไว้ครับ แต่จุดสำคัญก็คือช่วงก่อนตัดใยเนี่ยเฮาอ่าปิดนะครับพลาสติกนี่ขุดดินทับให้สนิท อย่าให้อากาศเข้าได้เลยสี่มื้อนะครับ อ่าสี่มื้อสามคืนแรกนะครับหลังจากนั้นอีกสามหรือสี่มื้อเขาถึงจะจับเม็ด บางคนก็ปล่อยถิ่มใจเย็นครับเฮาต้องไปเบิ่งองค์ประกอบนำว่ากากมันเฮาใหม่บ่เปลือกมันเฮาใหม่บ่เปลือกมันเก่าก็ จะความร้อนบ่ได้นะครับ บางเทื่อเฮาต้องเบิ่งนะครับองค์ประกอบที่เฮาจะเพาะเห็ดให้ออกนะครับจังได๋ก็ ฝากเพื่อน เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับสิทธิพงษ์ศรีวงศา ถ้าสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้ครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube ผมนะครับ ทางช่องสิทธิพงษ์ศรีวงศาแล้วก็โทรมาได้ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ แนะนำสามารถให้คำแนะนำปรึกษาได้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน เอฟ ซี แล้วก็เกษตรกรนะครับ ที่มีใจฮักทางการเกษตรอย่างไรก็ฝากไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ